สวัสดีครับ อยู่กับผม ตูมตามสิบสอง ไทยแลนด์ นี่คือ Mortal Kombat X Chapter เจ็ด Takeda ห้าปีที่แล้ว เฮ้ย ดาบหายอ่ะ ไปไหนวะเนี่ย เอากูมีดาบหนึ่งด้วยวะ เฮ้ย ดาบบินเว้ย อืม
Yield.
ยอมแพ้ซะ
Well done.
ทำได้ดีมาก ตอนนี้เจ้าเป็นชูจินแล้ว
You are now Chujin.
ท่านให้เกียรติ
You honor me, Master Hasashi.
ข้าอาจารย์ฮาซาชิ
Now that I'm Chujin,
ในเมื่อข้าเป็น ชูจินแล้วข้าจะรับใช้ตระกูลอย่างไร
how will I serve the clan?
Your future does not lie with the Shirai Ryu.
อนาคตของเจ้าไ ม่ได้อยู่กับ ชิรายิริว
But
แต่ ตระกูลคือครอบครัวข้า
the clan's my family.
When I took you in,
วันที่ข้ารับเจ้ามา
I promised your father.
ข้าให้คำมั่นกับพ่อเจ้าว่าข้าไม่มีพ่อ
I don't have a father.
Yes, you do.
เจ้ามีพ่อนะ
One who's proud of you.
คนที่ภูมิใจในตัวเจ้า
A Chujin in record time.
ได้เป็นชูจีนแล้วในเวลาเร็วนี้
You knew he was coming?
เจ้ารู้ได้ไงว่าเขาจะมาแล้วทำไมไม่บอก
You said nothing?
Knowing this would be your reaction,
เจ้ารู้ดีว่าเจ้าจะมีปฏิกิริยาแบบนี้
yes.
เออ
Takeda,
Takeda
your father is not your enemy.
พ่อเจ้าไม่ใช่ศัตรู
Ten years.
สิบปี
No visits.
ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่มาเยี่ยมเลย
Nothing. You abandoned me.
I did not abandon you.
ไม่มีอะไรที่คุณทิ้งผมได้
I was eight.
พ่อ ไม่ใช่พ่อไม่ทิ้งเจ้านะ
My mother had just died. Now you come back?
ผมอายุ แปดปีแม่ผมเพิ่ง ตาย
Think you can jump right in as a proud dad?
ตอน นี้คุณกลับมาคิดว่าพ่อ ที่ภูมิใจ ทันทีเลยเหรอ
Son, I... To hell with you.
ลูกข้าไปตายซะ
I am not your son.
ผมไม่ใช่ลูกคุณ แบบนี้เลยเหรอ ตามเลเซอร์ไป แบบนี้ก็ได้ ไป เกี่ยวกระดาษกูซะ มาแล้ว หักแขนมัน อืม หมัดรัวหมัดรัวก็มา มารัวรัวรัว กระโดดอะไรวะเนี่ย อ่าต่อย ไปรัวๆครับ
Now get up.
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
I want to knock you down again.
ผมอยากล้มคุณอีกครั้ง
Takeda, cease!
ทาเกดะหยุด
Kenshi did not abandon you.
อิชิไม่ทอดทิ้ง เจ้า เขามา ที่นี่เพื่อปกป้อง
He brought you here for your protection.
เจ้า ปกป้องอะไรวะ
Protection from what?
From those who murdered your mother.
คนที่ฆ่าแม่ของเจ้าไง
She...
แม่ แม่ตายเพราะ อุบัติเหตุแล้วเนี่ย
She died in an accident.
That is the story I asked Master Hasashi to tell you.
เป็นเรื่องที่ข้าขอให้ท่านฮาซาชิเล่าให้เจ้าฟังไง
But in truth,
แต่ความจริงคือ
your mother was killed by Red Dragon assassins.
แม่เจ้า ถูกนักฆ่า จากเดดดากอนสังหาร ข้าเป็นเป้าหมาย
I was the target.
ซูจิน เป็นเหยื่อ ล่อ
Suchin was the victim.
ไอ้สารเลว
Son of a bitch!
มันเป็นความผิดของคุณ
It was your fault!
เพราะเจ้าอุทิศตน
Your father has devoted his life to fighting animals like the Red Dragon.
ทั้ง ชีวิต เพื่อ ต่อสู้กับเดรัจฉานอย่างเดดดา กอน พวกมันต่างหากที่ไร้เกียรติ
It is they who are without honor.
You shouldn't have hidden the truth.
คุณ ไม่ควรปกปิดความจริง
You would have gone after your mother's killers unprepared.
เจ้า ไปล่าคนที่ฆ่าแม่ โดยไม่ตั้ง ตัว
I could not risk that.
ข้าจึงยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้
Master Hasashi has perfected your fighting skills.
ท่านซา ฮาชิขัดเกลาฝีมือการต่อสู้ของเจ้า
Now it is time to complete your training.
ที่ไร้ที่ติ ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะฝึกจิตให้เสร็จ
How, how did you do that?
คุณทำแบบนั้นได้ยังไง
We are telepaths,
เราเป็นพลังจิต
family gift.
คือพรสวรรค์ของตระกูล
I can read minds?
ผมอ่านใจได้ไหม
Through training, we will determine your full abilities.
ผ่านการฝึกฝน เราจะเจอพลังที่แท้จริงของเจ้า
And then we will hunt down the Red Dragon.
ดังนั้น เราจะออกล่าเรดไดกอนไปด้วยกัน
Together.
ตัดมาที่ฉากปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งออกจากคุกของโก
This is D'Vorah's work.
คาน ที่เป็นฝีมือ ของดีโรวา
No argument there. Only she could create wounds like these.
That D'Vorah's full of surprises.
ดีโวราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลยนะ
Question is, is she working with anyone else?
คำถามที่ ดีคือเธอทำงานให้ใครหรือเปล่า
What is it?
นั่นอะไรวะ
Damn, he's made us.
แม่งเอ้ย มัน รู้ตัวแล้ว
Okay, guys, standard diamond formation.
โอเคทุกคน
Takeda, you're on point.
ลูกขบวนเพชร มาตร
Jackie, bring up the rear.
มาตรฐานไทเกดะนำ หน้า
Kung Jin, air cover.
แจ็คกี้ปิดท้ายคุงจินคุ้มกันอากาศรับทราบเออร์เลมก็หนีไปได้ฝีมือดีวอร่า
Got it.
มา
Yatagasu!
ถึงเวลาแล้วจ้า ทาเกดะสู้กับกิ้งก่า มา มึงอยู่ไหน มึงชอบหายตัวอะ มีพลังจิตอยู่ กูเห็นหมดอะ เฮ้ย ถังเลือกได้ ชิบหายแล้ว กูรู้ว่าผีหลอกนะเนี่ย เอ็ก อืม ไปลิ้นไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นลิ้น กูไม่ชอบลิ้นมึง พี่ไม่ต้องเล่นลิ้นกับผม เอาโซ่ไปแดกซะ อะไรกระดาษโง่จังวะ เฮ้ย หืม จอเขียวเลย ตัวมันก็สีเขียว จอก็เขียวตามไปด้วย อะไรครับเนี่ย ตายแล้ว ไม่ทัก ไม่ธรรมดาเลยนะมึง ลูกเคนชิ รู้จักเปล่า อืม หักแขนกัน ไม่ต้องเลย มา
Knucklehead.
ตีบ ตรงแขก
I'm enjoying this.
ไปมึง อืม ฟาด ฟาดทีนึง เป็นไงล่ะ อืม กูโดนเลียอีกแล้ว เลียเก่งด้วยมึงอะ เก่งนี่น้ำยา
One down,
เจ็ดหนึ่ง เหลือสอง
two to go. When we get back, you're teaching me that.
พอกลับไป นายมาสอนฉันนั่น
Deal.
แหละ
Go help with Ermac.
โอเค ไปช่วยเออร์แม็ก
Got this.
ฉันจัดการเอง
Think you can handle me alone?
คิดว่าจัดการได้คนเดียวหรือไงวะ
You're either brave or
แ ก หรือจะกล้าหาญหรือแค่โง่เขลา อะไรก็มาเถอะพี่ อ่ะเหี้ยแล้วมาดิมีสไลด์ด้วยทำไมมึงไม่มึงไม่ควักปืนมายิงกูวะมาฟาดอืมเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
Gun is the best offense.
กูทำอะไรไม่ถูกเลยอืมมันหลุดลอยกลางอากาศได้ด้วยอ่าแต่ท่าไม่ตายของมันไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ
Smell the gunpowder.
ไอ้ท่าอิสราเอลมันอะไปเลยคุณนะไม่ต้องเลยเกือบไปแล้วเราเกือบตายเพราะมันโอ้โหแม่งโดนทรายยอมว่ะกูยอมเลยสภาพอย่างนี้กูยอมเลยแต่ท่าของคาเกดะมันเล่นยากเลยนะเพราะว่าท่ามันเยอะเกินมาแล้วอะไรมึงเนี่ยโอ้ยอะไรของพี่เนี่ยเอ้ยพี่ไม่ต้องการมาแล้วเออโดนเหี้ยเอ้ยจะกันได้ไหมเนี่ยชิบหายแล้ว
You're either brave or foolish.
โอเคท่านี้ถูกแล้วเมื่อกี้นี้ก็ไม่มีอะไรนะแค่อ่อนให้เฉยมาไปเลยเหี้ยและแม่งโดนแม่งยิงปืนอืมเฮ้ยไอ้เชี่ยกูเหยียบตะปูชิบหายแล้วเหี้ยเหรอเหยียบตะปูด้วยวะ ฟาดฟาด โอเคได้อยู่ อะไรมึง ยาวอ่อนหรือเปล่า นี่ โอเค ได้
Brave or foolish,
กล้าหาญหรือ โง่
I'm alive.
ฉันยังไม่ตาย
Let's see what's worth learning.
มาดูกันว่าในนั้นมีอะไรคุ้มค่าเรียนรู้บ้างไหม
Gah! So many mines
จิตใจมากมาย
trapped inside.
ฝังอยู่ข้างใน
We exist to
เรากลับไปรับใช้ผนึกด้วยเวทมนต์ของชาวคาน
Chaos.
เพื่อละหุน
The voices.
เสียง
We are many.
เรามีหลายคนเจ้าเป็นหนึ่งแต่ฝีมือเจ้าเสื่อมลงเมื่อเจอเรา ฝีมือกูไม่เสื่อมเว้ย ฝีมือนี่ยังออก ยังแข็งทื่อเลย ฝีมือยัง แข็งแรงอ่ะรู้จักเปล่า ด่าอะไรแข็งทื่อทำไม หึ โตแยะ โตแยะ อ๋อ กดจอยไม่ติด ไม่ติดกับเฮี้ยเลยนะ เฮ้ย หักแขน
Challenge would be nice.
โอเคจบหมดยกสิครับ แต่ครั้งนี้เล่นยากนิดนึง ไปเอาเชี่ยแม่งแว็บ แว็บเก่งจริงๆเลย เดี๋ยวกูจะแปะเดี๋ยวกูจะแจกวับโชว์ เฮ้ย อะไรเนี่ย ท่าเหี้ยอะไรมึงวะ ไป เฮ้ยอื้อหือ กดไม่ติด หาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พี่โดนเลย
You seem tense.
ไปซะ อืม โอเค เกือบตาย
I think I've had enough of
ฉันทนเอาวนมามากพอแล้ว
I'm starting to get why my dad.
ฉันเริ่มเข้าใจว่าทำไมพ่อฉันถึง เกษียณ
We have to find D'Vorah.
หาริโอว่าให้ เจอ
Get the amulet.
รีบเอาเครื่องรางกลับมา
It won't be out long.
ไปดีกว่า มันหมดสติได้ไม่นานหรอก
D'Vorah.
ดิโบล่า
And the Earthrealmers?
แล้วพวกเอิร์ธเลฟล่ะ
She stole the amulet,
เธอขโมยเครื่องราง
then helped them escape.
และเช่นนั้นมันหนีไป เธอทรยศเรา เดี๋ยวให้ฟังเทพเจ้า
You wound me, D'Vorah.
เจ้าทำข้าเจ็บนะ ดิโบล่า
Prepare the legions.
เตรียมทัพให้พร้อม เราจะบุกเอิร์ธ เลฟ
We go to Earthrealm.
และจะชิงเครื่องรางคืนจากปีศาจเด
We will wrest back the amulet from that devil Raiden.
เลน
We're all in one piece.
เราทุกคนปลอดภัย
No one seems to be tailing us.
ไม่มีใครตามหลังมา
Have you been able to determine where D'Vorah was headed?
คุณพอจะรู้ไหมว่าดิว ล่า ไปไหน
We think she's headed for the Sea of Blood.
ผมคิดว่าเธอมุ่งไปที่ทะเลเลือด แม่งเอ้ย
Dad?
พ่อ
She's coming here,
เธอมาที่ นี่ เป้าหมายคือควอนชี
to Quan Chi. There's a secret portal to the Sea of Blood.
มีประตู ลับอยู่ใกล้ทะเลเลือด
Quan Chi
ควอนชีสร้างขึ้นมา
We're getting ready to invade Outworld.
เพื่อ เรากำลังเตรียมบุกเอิร์ธเวิร์น
Great. Dad, what are you doing?
เยี่ยมไปเลย พ่อทำอะไรอยู่
Why are you in the Netherrealm?
ทำไมพ่ออยู่ในเนเธอร์เรม
Now who's being overprotective?
งั้นใครที่เป็น ผู้ปกป้องกันล่ะ
I know have things to
chapter นี้ก็เอาเป็นว่าตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน chapter ที่แปดนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้นะครับ ยอดคนดูน้อยเหลือเกินนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Takeda wins. Fatality.